สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Set ระบบ Live ในห้องสตูเล็กๆกัน แบบนี้แหละเล็กๆ แต่ว่าใช้กล้องตัดสลับ สอง กล้อง เป็น set Live เพื่อทำสื่อการสอนนะครับ ซึ่งการตัดสลับ สอง กล้องเนี่ยเราใช้ Switcher ในการตัดสลับรวมสัญญาณมากองที่ Switcher ก่อนนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้ สอง ตัวนะครับ เป็น จี เก้าสิบ สอง ตัวอ่าเดี๋ยวจะเอาภาพมารวมเข้าที่ Switcher ซึ่ง Switcher ตัวนี้ที่เราเอามาใช้นะครับ มันคือตัว DeviceWell HDS แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูกันได้นะครับ เป็น Switcher ที่มีจอในตัวนะครับ มี สี่ Input HDMI นะครับ อ่ะดูตรงนี้นะ ผมถอดอะแดปเตอร์ก่อน HDS แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ของ DeviceWell นะครับ มี HDMI หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ นะครับ มี out ออกไปที่ Multiview นะครับ อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ พี จี เอ็ม หรือ Program Out เนี่ย อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ จริงๆ สามารถต่อ ยู เอส บี Type C ไปเป็นการ์ด Capture ได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะใช้ พี จี เอ็ม out ต่อไปที่การ์ด Capture นะ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์เสียบเข้าไป ไม่มีแบตเตอรี่นะ ต้องต่อไฟตรงนะ ส่วนด้านข้างแล้วก็จะมีพอร์ตต่อไมค์ต่อเสียงได้นะครับ มี Line in Line out ไมค์ in สอง อันนะครับ ตามตามปกติ และตัวนี้มัน built in จอมอนิเตอร์มาให้ด้วยนะครับ กดตัดสลับอะไรก็คือเหมือนตัว DeviceWell รุ่นเก่าๆเลยนะ กดเปิดนะครับตรงนี้นะครับปุ๊บ เรียบร้อย อ่ะ เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จอ Multiview built-in อยู่ในนี้เลยนะครับ เราก็แค่เอาภาพจากกล้องหรือว่าจากซอส HDMI อื่น อาจจะเป็นภาพ Presentation จากโน้ตบุ๊กตัวอื่นเนี่ย มาเสียบเข้าที่ HDMI in หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แล้วกดตัดสลับนะครับ ภาพอยู่ในนี้เลย เราต้องใช้สาย HDMI ครับ ความยาวประมาณหนึ่งนะครับ ต่อเข้ามานะครับ จริงๆ ห้องมันไม่ได้กว้างนะครับ แต่ว่าก็คือเขาต้องการสาย สิบ เมตรมานะครับ ดู HDMI หัวใหญ่ธรรมดานะครับ หัวใหญ่ Type A ธรรมดานะครับ สิบ เมตรเลยทีเดียว <laughs> จริงๆ โดยระยะนี้ประมาณ สาม เมตรก็คือเหลือเฟือนะครับ เผื่อมาเลยใช่ไหม เผื่อห้องขยายได้ทุบกำแพงใช่ป่ะ <laughs> เผื่อทุบห้องดีกว่าอย่าเผื่อสายเลย คือมันต้องลายออกมา ไม่อย่างนั้นมันมันจะจัดยากนะครับ อ่ะ ปลายทางอยู่ตรงนู้นหนึ่งเส้น อยู่ตรงนี้หนึ่งเส้น สายต่อเข้ากล้อง Lumix จี เก้าสิบ นะครับ คือจะต้องใช้สายแปลงนะครับ คือสาย HDMI หัวใหญ่แบบนี้มันต่อเข้ากล้องไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็น จี เก้า ไม่ก็เป็น เอส วัน อาร์ เอส วัน เอช นะครับ ที่จะเป็นหัวใหญ่ Type A นะครับ หรือว่า เจ ไฟ แต่ตัวนี้เราจะต้องใช้สายแปลงนะครับ สายแปลงก็คือเราจะต้องมีสายสั้นๆเนี้ย คือแปลงจากหัวใหญ่ไปหัวเล็กนะครับ หัวเล็กคือ Micro HDMI to HDMI Adapter หัวใหญ่ เสียบเข้าไป โชะแล้วก็ต่อครับเส้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพันตรงนี้ไว้สักรอบหนึ่งก่อนนะ แล้วตัว จี เก้าสิบ นะครับ ก็คือเปิดมามีพอร์ต Micro HDMI อยู่ตรงนี้ ปั๊บ เสียบเข้าไปนะครับ เปิดกล้องครับ กล้องเปิดอยู่แล้วอ่ะเรียบร้อย ปลายทางอีกทางหนึ่งนะครับ เราก็มาต่อกับตัว Switcher ผมจะเสียบเข้าที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ เสียบตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ภาพก็จะติดนะครับ จบ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่มัน เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นี่ หนึ่ง หนึ่งอยู่ หนึ่งอยู่นี่ หนึ่ง ต้องลงมาอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่ได้หนึ่ง พอต่อออกมาแล้วนะครับ จอข้างหลังเนี่ยไม่ได้ดับนะครับ นี่จอติดเอาไว้ควบคุมตั้งค่านู่นตั้งค่านี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว ที วี Connection เนี้ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Info Display เนี่ยเป็น on นะครับ เคยขึ้น Info ที่ปลายทางครับ กด on ปุ๊บ ตรงปลายทางเนี่ย มันก็จะมี Info โผล่มานะครับ อาจจะเห็นเล็กหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย Info พวกกราฟเสียงนู่นนี่นั่นอะไรโผล่มา ซึ่งเราไม่ต้องการ ตอนแรกผมถึงให้ไปปิดเป็น off ไว้นะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆ ปุ๊บ ประแจนะครับ ไปที่ ที วี Connection นะครับ ตั้งให้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ของกล้อง Lumix จี เก้าสิบ นะ ปุ๊บ on อยู่เปลี่ยนเป็น off นะครับ ปุ๊บ นี่ อ่ะ แล้ว แล้วตรงปลายทางเนี่ย Info มันหายไปหมดถึงจะเป็นภาพ Clean Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราเอาไปใช้งานไลฟ์ได้แบบโล่งๆนะครับ อ่ะ อันแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่ออีกอันครับ อีก สิบ เมตร ผมไม่ม้วนออกมาหมดก็ได้อะแต่ แต่เอาจริงมันก็เหมือนจะต้องเอาออกหมดอยู่ดี <laughs> เพราะมันกึ่งๆจะ ห้า เมตร ม้วนไว้ตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ ต่อเข้าที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ ปลายสายอีกสายหนึ่งต่อไปที่กล้องนะครับ เสียบอะแดปเตอร์แปลงจากหัวใหญ่ไปหัวเล็กนะครับ ไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ พันหลวมๆไว้ก่อนนะ ประมาณว่าให้สายมันไม่รั้งนะครับ ไอ้สายพวกนี้มันหักง่ายนะครับ เพราะว่าปลายมันเนี่ยมันเป็นปลายหัวเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็น จี เอส ไฟว์ เนี่ยหัวใหญ่ไม่ต้องห่วงขนาดนั้น ก็เลยจะต้องร้อยสายให้มันแบบมีอะไรรับน้ำหนักมันตรงกลางสักนิดหนึ่ง อ่ะ เสียบเป็นพอร์ตไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ ภาพหลังจอยังติดอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูภาพที่ Switcher ก็คือติดนะครับ เรียบร้อย เวลาใช้นะครับ ซ้ายคือ Preview ขวาคือโปรแกรม Out นะครับ กดตัดสลับกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหนึ่งกล้องสอง แค่นั้นง่ายๆจบนะครับ ทีนี้การตั้งค่า Switcher ตัว DeviceWell HDS แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันจะต้องตั้งตรงนี้ครับ นี่ ผมจะต้องตั้ง พี จี เอ็ม out ตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ ให้ตรงกับในกล้องนะครับ ทั้งระบบเราใช้กี่เฟรม เราตั้งให้เท่ากันให้หมดเลยนะครับ วิธีเปลี่ยนตัว พี จี เอ็ม out นะครับ ไอตัว resolution กับ frame rate เนี่ย คือให้มากดตรงนี้ครับ reso นะครับ อาร์ อี เอส โอ resolution อ่ะ กดปุ๊บ อ่ะ ไอเนี่ยเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ผมกดอีกทีนะครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ อ่ะ ก็ใช้ ห้าสิบ เฟรมก็ได้นะครับ ส่วนไอ Channel หนึ่ง Channel สอง อิน หนึ่ง อิน สอง เนี่ย เราอาจจะปิดมันก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้จะเปิดจะปิดไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะก็ทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ แค่นั้นเอง ตัดสลับกล้องหนึ่งกล้องสองเนี่ย ปกติใช้แค่นี้ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ คือปกติเวลาเราใช้เนี่ยเรากดตัดสลับใช่ไหมกดหนึ่งกดสองนะครับ แต่บางทีเนี่ยระวังนะครับ มันจะมี fader ที่เอาไว้ transition อยู่นะครับ เอาไว้สำหรับคุณอยากจะ fade เนี่ยจากกล้องหนึ่งเป็นกล้องสองกล้องสองเป็นกล้องหนึ่งเห็นไหมจะ fade สวยๆแบบเนี้ยอ่าระวังแค่อย่าให้มันไปอยู่ตรงกลางแค่นั้น ไม่งั้นภาพมันจะซ้อนกัน เออเนี่ยภาพมันจะซ้อนกันเห็นไหมซึ่งมันจะไม่สวยนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนก็คือเลื่อนให้สุดอยู่ตรงนั้น แล้วเวลาเรากดตัดสลับเราจะได้ไม่งงนะครับอืมนะเลื่อนให้สุดบางทีงงว่าเอ๊ะทำไมมันมีภาพแบบมันมีภาพแบบซ้อนๆกันอยู่ว่าอ๋อ fader เราเลื่อนขึ้นมาอยู่เว้ยเออโอเคนะ ตรง switcher เนี่ยเอาแค่นี้เลย เรายุ่งแต่กับภาพอย่างเดียวไม่ยุ่งกับเสียงนะครับ เสียงจากหัวกล้องไม่มานะครับ เสียงเราแยกระบบเป็นอีกระบบหนึ่งเข้า interface นะ ดังนั้นเรื่องภาพเข้า switcher จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือคือเราจะต่อภาพจาก switcher เข้าในคอมนะครับ ต่อไปเราใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นนะครับ ต่อเข้าที่ switcher switcher นะครับ เราจะต่อภาพออกไปที่คอมเนี่ยต่อโดยตรงเลยไม่ได้นะ เราจะต้องผ่านกล่อง capture นะครับ ผมจะต่อเข้าที่ พี จี เอ็ม ก่อน พี จี เอ็ม คือภาพ final นะครับของ Switcher ตัว DeviceWell ตัวนี้ไป หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยต่อปุ๊บ เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบต่อกันแบบว่าเห็นเนี่ยต่อออกจากตัว switcher เนี่ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมแล้วก็เห็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอดีเลยหนึ่งรูหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เสียบเข้าไปเลยไม่ได้นะครับ ไอ้นี่มัน เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ ไม่ใช่ in นะครับ จะต่อเข้าไปในคอมพิวเตอร์จะผ่าน โอ บี เอส ได้เนี่ยต้องต่อเข้าการ์ด capture ก่อนนะครับ ก็คือต่อเข้า Guerrilla Duo สักตัวหนึ่งสักฝั่งหนึ่งอันไหนก็ได้นะครับปุ๊บเสียบเข้าไปอ่ามีไฟสีน้ำเงินขึ้น ก็คือได้แล้ว ทีนี้มาดูนะครับที่หน้าจอ โอ บี เอส นะครับ เรากดบวกครับปุ๊บเราเลือก Video Capture Device ครับปุ๊บกดโอเคครับปั๊บที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ Video Capture ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันเจอเว็บแคมก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ใช้เว็บแคมนะครับ เรามาดู device ครับมีอะไรบ้าง เราจะเจอ Guerrilla Duo Video หนึ่ง และ Video สอง นะครับ ก็คือ สอง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเจอก่อนเลย เราเลือกไปที่วิดีโอหนึ่งครับปั๊บอ่านี่คือภาพจาก switcher ครับ กดโอเค มาแล้ว ผมเนี่ยกดกล้องหนึ่งกล้องสองครับที่ switcher ภาพก็คือจะมาตรงกับที่เรากดเลยแบบแทบจะไม่มี delay เลยนะครับ อย่างแรก switcher ไม่ delay นะครับ switcher คุณภาพ และอย่างที่ สอง ก็คือการ์ด capture ก็คือส่งภาพมาอย่างเต็มความละเอียดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ เฟรม สามสิบ เฟรมนะครับอืมอ่ะประมาณนี้ สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ก่อนที่เราจะไป เรียกอาจารย์เข้ามาตรวจงานนะครับ ก็คือ background นะครับ ตัด green screen สวยงามนะครับ แต่ว่าอย่าพยายามขยับไอ้เจ้าเก้าอี้เนี้ยไปข้างหลังมาก ไม่อย่างนั้นมันจะโดนสีเขียว กลืนแล้วมันจะเห็นเป็นระยิบระยับตรงนี้นะครับ ก็ขยับออกมานิดหน่อยนิดหน่อย เสียงที่ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ ซี ดี เอ็ม วัน นะครับ ก็ใช้แขนไมค์ของ Elgato Wave Mic Arm เนี่ยขยับไปขยับมาปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย อ่ะภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพจากกล้องกลางนะครับเดี๋ยวลองตัดสลับอีกกล้องหนึ่งสิ ตัดสลับอีกกล้องหนึ่งก็อื้อหืออย่างชัด Panasonic Lumix จี เก้าสิบ เอ็ม นะครับ เลนส์ สิบสองหกสิบ นะครับ F ไหลนะครับ เลนส์พานาตัวนี้มีกันสั่นด้วย กล้อง จี เก้าสิบ ก็คือ เปิดทิ้งได้ยาวๆ auto focus คือดีงามมาก เพราะว่ามันจับใบหน้านะ เสียงได้เป็นแบบนี้ อ่า โอเคนะ อันนี้การ์ด capture นะครับ ภาพจากการ์ด capture ของ Gila Duo นะครับ ใช้ switcher ของ DeviceWell แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง อืม โอเคไหมอ่า อีกอันหนึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับ หรือบางทีเราใช้ Blink เก้าร้อย เนี่ย ได้ อันนี้บอกอาจารย์ เดี๋ยวต้องบอกอาจารย์ แค่ถ้าเกิดว่านั่งกันสามคนต้องใช้ไมค์ wireless นั่นแหละนะ อ่ะ ภาพที่ได้เป็นแบบนี้ ตัด green screen ก็โอเคนะ ใช้ได้ โอเคครับ